สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ เช้าวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราก็มาพบกันในรายการของกรมชลประทาน โดยสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด พบประชาชนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะมารายงานสถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด ก่อนนะครับว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับวันนี้อยู่ที่ระดับบวก หนึ่งร้อยแปดจุดแปดเก้า เมตรรทกนะครับมีอัตราการไหลผ่านจังหวัดอุบลนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือประมาณ หกสิบหกจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ และระบายผ่านเขื่อนปากมูลนะครับเช้าวันนี้ที่เขื่อนปากมูลอยู่ที่ระดับบวก เก้าสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง เมตรรทกนะครับมีอัตราการระบายไหลผ่านเขื่อนปากมูลลงสู่แม่น้ำโขงในอัตรา หนึ่งพันสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือวันละ เก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ต่อวันเลยนะครับ ครับและตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ได้มีหนังสือนะครับว่าขณะนี้ได้มีพายุโซนร้อนลูกที่ สิบสาม นะครับชื่อพายุ ยุนยางนะครับเกิดขึ้นที่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ กำลังจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งพายุลูกนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยเรานะครับที่ฝนตกอยู่ทุกวันณขณะนี้นะครับเนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อข่าวลือนะครับว่าจะมีพายุทำให้ประเทศไทยเกิดฝนตกหนักนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับโครงการชลประทานมุกดาหารกันหลังจากที่ผมได้แนะนำให้รู้จักกับโครงการชลประทานในเขตความรับผิดชอบสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ไปแล้ว สาม โครงการก็คือโครงการชลประทานอุบลโครงการชลประทานยโสธรโครงการชลประทานอำนาจเจริญนะครับสำหรับวันนี้เรามารู้จักโครงการชลประทานมุกดาหารกันครับ ครับโครงการชลประทานมุกดาหารนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำการพัฒนาแหล่งน้ำการป้องกันอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ มีแม่น้ำ สำคัญสำคัญนะครับ จำนวนทั้งสิ้นสี่สายนะครับทุกสายเนี่ยนะครับมีต้นกำเนิดอยู่ในจังหวัดมุกดาหารเองทั้งหมดนะครับและไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ มีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่สำคัญสำคัญทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อ่างนะครับ มีความจุรวมกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตรณวันนี้เช้าวันนี้นะครับมีความจุอยู่ที่ ประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดสามแปด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นประมาณ แปดสิบหกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับและยังมีประตูระบายน้ำที่สำคัญสำคัญอีกหนึ่งตัวครับก็คือประตูระบายน้ำ ปิดกั้นลำน้ำห้วยมุก นะครับตัวนี้มีหน้าที่เก็บน้ำในลำห้วยมุกเพื่อไม่ให้ไหลลงสู่แม่น้ำโขงเสียเปล่าประโยชน์นะครับเราเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งได้นะครับประตูระบายน้ำห้วยมุกนะครับวันนี้แล้วก็มีความจุอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ครับก็จะเห็นว่ามุกดาหารในปีนี้นะครับเราก็ยังพอมีน้ำที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับก็คาดว่าก็คงจะสามารถใช้ต่อเนื่องในฤดูแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็อยากจะฝากประชาชนฝากพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับขอให้งดนะครับการปลูกข้าวนาปีต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญนั่นหมายถึงว่าฝนเราจะน้อยกว่าค่าปกติ และอาจจะมี เกิดภาวะแห้งแล้งต่อเนื่องไปจนถึงต้นฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับถ้ายังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรทุกคนด้วยนะครับ ช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับ แล้วก็ เรามาพบกันใหม่นะครับ แล้วผมจะมานำสาระดีๆมาฝากท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลดความซับซ้อนตัดทอนปัญหา สร้างค่านิยมสั่งสมปัญญาเพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชนประทาน